มาแล้วครับขบวน 517 นะ กำลังจะผ่านบ้านแฮด 15:48 นาทีนะ ความจริงนี่มาก่อน 75 นะ แต่ว่าน่าจะมายังไงก็หนี 75 ไม่พ้นนะ <laughs> เพราะว่ารถด่วนนะกับรถสินค้านะ เลยถูกกักที่เมืองพลนะ ไปแล้วครับขบวน 517 นะ เดี๋ยวก็รอ 418 อีกขบวนนะเพราะว่าออกท่าพระมาแล้วนะ